กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับมากับคอร์สสั้นๆแต่งรูปวิว นะครับจากมือถือแอปมือถือ แอล อาร์ หรือว่า Adobe Lightroom นั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะฮะก่อนอื่นเราก็ต้องไปถ่ายภาพมาก่อนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหาภาพ หาภาพที่ยังไม่แต่งก่อน อันนี้คือภาพที่ยังไม่แต่งฮะอันนี้เป็นไฟล์ RAW นะครับผมถ่าย RAW มาอันนี้คือ JPEG กับ RAW ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่า RAW มันจะปรับอะไรได้เยอะกว่า เช่น ดูตรงที่สีเห็นไหมเควินนี่ตรงนี้ มันปรับได้ถึง ห้าหมื่น <laughs> แต่ว่าถ้าเป็น JPEG ธรรมดามันปรับได้แค่ เก้าสิบเก้า <laughs> ประมาณนี้ ของไฟล์รอนะเห็นถามกันในกลุ่ม โอเค เรามาเริ่มปรับกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เรียนมาที่แสง โหมดแสงนะครับ คลิปนี้ยาวนิดหนึ่งก็ได้นะ <laughs> เราจะเอาไฮไลท์ลงเงาขึ้น สีขาวขึ้นสีดำขึ้น คอนทราสต์นิดนึง ประมาณนี้ ทันไหมดูตามนี้เลย ศิลปะไม่มีอะไรผิดถูกนะครับเอาที่เอาที่คิดว่าสวยนะครับ เอาสีขึ้นนิดนึงนะครับ รูปนี้จะเน้นที่สีเหลืองกับเขียวนะครับมันจะเป็นโทนเหลืองเขียวฟ้าๆนิดนึง แล้วสีเขียวสว่างสว่างเลยครับสังเกตได้ว่าจะเห็นน้อย น้อยเยอะมากเพราะว่าไปถ่ายมืดมากประมาณเกือบทุ่มเลยนะ มันเป็นช่วงหน้าร้อนพอดี มันก็เลยยังไม่มืดมาก ก็ประมาณหกโมงเย็นอ่ะ เราก็ต้องมา ลบน้อยนิดนึง ขยายความคมชัดขึ้น จุดรบกวน น้อยเยอะไปนิดนึงนะแต่ว่าให้ดูรวมๆแล้วกัน เลนส์มันไม่ดีด้วยแหละมันเป็นเลนส์วายนะ ไม่ใช่เลนส์หลักนะครับเลนส์หลักมันไม่ค่อยคมเลนส์วายมัน เสียคุณภาพต่ำนิดนึงก็กล้องมือถือนะครับ <laughs> ก็ไม่ต้องซีเรียสนะเราดูที่ สี แล้วก็องค์ประกอบภาพก็พอนะสำหรับรูปนี้ มาลดหมอกควันก่อน ทำให้เห็น detail ของท้องฟ้าเห็นไหม สังเกตที่ท้องฟ้ามันจะเห็น detail ขึ้น แต่ตรงนี้จะมืดลงนิดนึง เราก็มาดันนี้แก้แก้สวนทางมาแล้วกัน ประมาณนี้ อ้าว มันจะออกฟ้าๆนิดนึงครับ เควินปรับที่ แปดพัน ท้องฟ้านี่เราจะเป็นสี สีออกฟ้าแบบ ฟ้าฟ้า เราสว่างกว่านี้เลย เข้มๆหน่อย เราเข้มเกิน เอาพอเห็นว่าเป็นฟ้าแบบนี้แล้วกัน ฟ้ามันจะออก ยังไง ฟ้าอ่อนๆสวยดี นะครับ ต่อไปเรามาปรับ Vignette Vignette เราไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ออกมา ประมาณนี้นะครับ ก่อนและหลัง ดูภาพก่อนและหลังนะครับ ไฟล์รอมันจะดึงอะไรได้เยอะกว่านิดนึง ภาพประมาณนี้มันอมเหลืองไปหน่อย แล้วก็มาปรับที่ตรงนี้ อุณหภูมิสี แปดพันห้า แล้วก็มาที่ แบ่งโทน โทนฟ้าเหลืองๆนะครับ โทนเราจะเอาฟ้าเหลืองๆ ไฮไลท์เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน Shadow เป็นสีเหลือง ลงมาลงมาอีกนิดนึง ก็เป็นล้าน ประมาณนี้ ไปเอาสีเหลืองสว่างกว่านี้ สีเขียวสว่างสุดแล้วเหรอ ภาพมันมืดๆนะ เพราะ มันดึงยากนะ เพราะว่ามันถ่ายมืดมาก็ดึงยากนะ สิ่งที่แนะนำก็คือควรถ่ายโอเวอร์ไว้นะครับ มันค่อยดึงไม่ยาก <laughs> ก็แนะนำเลยให้ถ่ายโอเวอร์มานิดนึง อืม โอเค ประมาณนี้ครับรูปนี้ แต่ว่ารูปนี้สวยกว่า <laughs> ดูสิ สวยมากเลยนะครับ นี่เดี๋ยวดู before ก่อน เน็ตช้า เอ่อ เครื่องช้านะครับ before and after ก่อนหลัง จะเห็นได้ว่ามันน้อยขึ้นเยอะมากเลย เพราะว่ามันมืดนะครับ คือตอนถ่าย ตอนตาเห็นกับกล้องก็คืออันนี้เลย ก็มาดึงขึ้นนะครับ อันนี้กล้องมือถือนะ Nova huawei nova ห้า t คลิปนี้จบที่หกนาทีพอนะครับ <laughs> เดี๋ยวหารูปสวยๆให้ดู เช่นรูปนี้ รูปนี้ก็สวยนะ จะใช้เป็นทุง เขาเรียกว่าทุงอีสานนะครับ เป็น foreground แล้วก็ อันนี้เป็นตรงกลางพระธาตุ แล้วก็มีต้นไม้เป็น background กับท้องฟ้า สวยเลยทีเดียวรูปนี้ เดี๋ยวให้ดูเต็มจอหน่อย ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สำหรับขอสั้นๆ ขอแบบสั้นๆนะฮะ แต่งรูป ก็ไม่ค่อยสั้นนะ หกนาที แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นรูปอะไร บาย